รู้สึกเป็นพลังมากเลยครับ
โค้ชให้คำแนะนำดีมาก
ได้ตามสิ่งที่คาดหวังมาก ๆ
ที่ยอดเยี่ยมเพียงพออยู่ในตัวแล้ว แต่คุณจะปลดปล่อยมันออกมาได้อะมันมีอยู่แค่สองข้อ เมื่อขาดทุนสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำคือหนีความจริงครับ
Provide you with the best service.
ค่ะ เอ็กซ์ เอ็ม ปีนี้นะคะ ครบรอบ สิบห้า ปีระดับโลก แล้วก็ครบรอบ สิบ ปีในไทยนะคะ
มารับ
อ่าฮะ
ถือยังไงดีคะโค้ช
อ่าคือเราติดลบอยู่ถือลากมาแล้วจะทำยังไงดี
สาม สอง